จะมีกลุ่มคนไข้สายตายาวสงสัยเหมือนกันค่ะ บางคนยังไม่ค่อยเข้าใจว่าคิดว่าสายตายาวเนี่ยสามารถรักษาหายได้ถาวรเลย
อืม อ๋อไม่ไม่แล้วมันก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะ ปีละนิดปีละทีละนิดทีละนิดสายใกล้สายตายาวตามอายุมันเกิดจากกล้ามเนื้อตาที่ ไม่แข็งแรงการโฟกัสเลยทำไม่ได้ดีเหมือนเก่า เป็นเป็นกันทุกคนแล้วคนไทยเนี่ยหรือคนเอเชียเนี่ยเริ่มเป็นอายุประมาณสี่สิบ ถ้าฝรั่งตาน้ำข้าวก็จะเป็นช้ากว่าเรานิดนึง
หลังๆก็จะมีกลุ่มที่อายุแตะเลขห้าเหมือนกันค่ะอาจารย์เริ่มสนใจการทำเลสิก
ใช่ใช่ใช่
แต่ว่าบางทีเราก็ต้องมีการบอกกล่าวล่วงหน้าใช่ไหมคะเกี่ยวกับ
ว่าอาจจะมีต้อแล้วถ้ามีต้อกระจกบางทีก็แนะนำให้ไปทำต้อแทนที่จะ ทำเลสิกแล้วเชื่อไหมทำต้อเนี่ยทำให้เราพึ่งแว่นน้อยได้อยู่ที่เลนส์ที่เราเลือกบางทีจะมีเลนส์บางกลุ่มเช่น multifocal lens trifocal lens ซึ่งจะทำให้เรา สามารถที่จะพึ่งแว่นน้อยได้เช่นเดียวกันนะ นั้นทางเลือกไม่ได้ไม่ได้ตันเลยอ่ะการรักษาสายตาเนี่ย สมมติทำตรงนี้ไม่ได้ไม่ได้ทางตันเลยเนี่ยถึงย้อนกลับไปคนที่อกหักบอกโอ้ยเจอหมอแล้วเหมือนอกหักเลยทำไม่ได้บอกให้มองข้ามช็อตอกหักไปเลยดูซิว่า what is your choice ทางเลือกของเรามีอะไรบ้างนะ